ถักทายสบายดีสุขคนพบพอกอันรอบเดิกๆพี่น้องเอ้ยมึงนี่ตีสามตื่นแต่ตีสามสำหรับแม่ค้อมบอกว่าแต่บา่าควรเห็ดเวียกอยู่เดีย๋ยนี่แม่นจากว่าบรินอนบดขึ้นกับพูหนะ้หูเนาะยังอยู่ที่เฮือนเออยซ้อนคือเก่าพีน่น้องมื่อนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะถึงเออยซ้อนจะได้อยู่น้ำลูกน้ำพัวลาว ตกไปบ่ายไปเผืนกระสีใหญ่เฮือนใหญ่ห้างแล้วเนาะเลยซ้อนก็ได้กับสิไปปลาลูกปลาผัวแล้วบานนี้ตายเป็นพีนีเป็นเิืนแล้วเนาะอันนี้บ่าวดวงบ้านเฮ้าพี่น้องอาซาจิตอาซาหมู่บ้าน มื่อนี้ก็ได้มีการลบงัวเนาะพี่น้องกะเกียมอาหารการกินไว้หับแขกหับคนหับเอื่อยหับน้องที่มากินมาทานนี่มีมียังมีมีนะ งอตัว่เป็นเห็ดน,นี่ราคาเจ็ดบาทเนะาะงอเถกกลางๆบัวน้อยแลยยว้วกับบัวด้ใหญ่หดหดสีนอันนี้ซีเมนเพ่นเซียน,นซอยไว้เห็ดลาบขาวเนาะพอมมหน้าบัมืดงจะขึ้นเนี่บอก โชยายน่าเพี่รบุ๊คบินกล้องทาอะไรฮะบินกล้องข่อยนะจักได้จักเสียข่อยปบเมื่อลงบาทสุดท้ายสามสี่พันกะเอาไปวับปัดตุนเลยโอ้ยเมื่อแล้วข่อยก็ได้ได้จักเสียจักจะว่างันเออเจ้านะก็ได้เก็เนข้อใช่ได้เต็มคำเต็มคำเลยนกบ้านก็ใช่ได้เต็มได้ลิ้น สิได้ได้ลิดนะบอม่ได้ได้เงินอ่าคือไปคืนมาสิได้อ่าอันนี้ทางนี้ก็เป็นเวียกงานฝ <kil enh asm> ่ายทรายพี่นน <te> being <c oughs> so <c oughs> องเรื่องซอยเรื่องคั่วนนนลดดิึง หยาดทีพี่น้องลูกลานผ่นห่วมจิตห่วมใจกันพี่น้องเอ้อสวยเลยอกันออกเงินออกคำใส่กันผ้ลเล็กผ้น้อยพอได้แนวอยู่แนวกิน เดเะไรเน่อยู่เนกินมาหับเอือหับนอกในมือส่งสการเอือซ้อนเนาะพอเยว่นกเวว่นอย่างหอบเตียงทะเหอบเลยพอนเมื่อตะขึ้นเมาตะลว่า่เยลเมื่อแค่ในพวกงีบด้มือนีเพาะด้งีบอย่าพอดีได้แสบตา nhưng mà, xoay lăng jack bằng phaì xay, leo cái gì mà, tham mà chế như thương hổ trợ chế tím nè.

ลงเห่อายลงเห่น่ะอาขีตมาได้ใส่ยำผ่ายำผลเนี่ยนี่มาเพี้ยมาเพี้ยมาเพี้ยเออว่าแล้วว่าแกงต้มเฮาล่ว่าเอาขี้ต้มมาใส่ได้สิเป็นตะกินเนาะพี่น้องมาเพี้ยเออเบิ่งด้พี่น้องเด้ออือๆเบิ่งกันแกด้อืเิไดิไดอือสยอดเลยมือตัวเองก็ย่องอยู่ซั่นแหละเนาะ โอ้ยอร่อยเลยนเ,ออเน้องเออแน่ยืนยันอยู่สินนะอืมอร่อยอร่อยอ่นานตากเขได้ชิมติดใจเลยอร่อยเลยเอ,อยาไปเทาคนหนึ่งเลยนสิติดใจเนาะ,ะโย่มาก่ซีเรียสิมแต่ว่านางไก่ไก่แคมๆเนี่ยนี่แก้าเอาอะไรมาชิมเดี๋ยวลงบ้านจะทำอร่อยนี่ชิมมาเนียกินบุเชะไปได้เมียสิแพงเนาะ ตัววเหนเนาะเออเห้กินแฉบเนี่ยกับแพงเลยพี่น้องเลยธรรมดาแล้วอ่ะเออเใส่ผกนี่เนยเนี่เันด้เคยแกวนไเงานไปถ่าตานาบอกใส่เคยเห็น่ะได้เออตัวไรตัวไรตวไรมาบรรดาผู้สาวหน่อยมาซอยเวียกนั่น อาๆๆๆนางเอิญกับนางเหลี่ยมซิโตสิลบหลีอีกไปใส่ก่อเดือนี่บ่นี้กะไล่แม่ใหญ่ไล่เนาะ่น่เกิน่พี่น้องอ้าวนะสวิดๆนั้นน่ะเส้นนั้นนทางเเนื้อย่างเกาหลีบ่นเรอันล้วนใส่ผักเาบ่กะเด้เสเนื้อเนื้อย่างเกาหลี เ,น,เนื้ออย่างลาวทางผ้าขาวเพนทางผ้าขาวจังฮันบอาเพินบวกไว้เนี<บ>่ยเออเห็ดใส่ผ้าขาวไว้ให้ครูบาอาจารย์ ยังใส่ให้มันรบเรียบร้อยกล้เดียวเดียวเพราใส่ักผิกะล้นเนาใส่ข่าวหัวะล้นไม่ไวเลยนะคะเม่าวเมถาวตำนี้เลยได้นะใชเมถาวร้านเขสิ้านบอก็ได้ม่เมถ่าโอ้ยขอถทษขอไพ่ลายๆสนาพี่น้องเลยอล้วเรื่องไรเครื่องยาเนี่ยไม่ค่อมกับโบยาอันหูละเอียดปันใดเนาะ ห้อเพิ่นนี่เ็เป็นระเบ่าระเมาเอื่อยฐานหนังเป็นซักเป็นผีอ้ายจ้่ออมไม่ซอนเลยซองซองสั่นเนาะเอาเอาแบบสบายใจใส่ข้าวคัวกับข้ลนใส่กันเป็นนวกับข้าวล้นป้าตัวสาสิข้าวเนื้อข้าวนางเนาะม่ชิมดูมาชิมดูไม่ค่ะแหน่ไม่ค่ะเลยผมจะไปเลยครับงอางเขาอเกลื้อิุดยอดเลยจร่งจิงจรงิงอมก้ใเใก้กล เจ้างี้เจ้งี้อย่างดโอ้ยหายิมเ้โอ้หบ่ิบโอ้ยิบหยบ่ได้หอกัน้ไม่หลปลาจุกดูุกมาู้จุกอัเนี้โอ้ยซิเยอะเลยจุน่เกมกินกีนกอดเ้จอือ้แเมเขเ็ดุกเมต่อยมนอนเมนอนอวการเหตุน่ะ บักง่า่เลยบักาย้ยบักงหญ่ขึ้นไปบนี้ยิ่เลยจะพเงาเบักง่

แม่ล่างแม่ล่างเอองานทั่ด่านบรทันนะไปแไปล่างอยู่เนาะว่าออกกันละมั้เฮ้ยนอนนี้เจ็ปีเอาลงปพุ่นเนาะกออกกเลยเนาอเพิ่้วาเฮา่อยนได้เฮานุกเร่อยๆเช้าาก็นอนวลังทีหนึ่งได้เป็นสองเกิดานบ้าไม่เห้นเลเบิร์ก็โอ้คือนนมาตวัดใหม่นี่เปคนดินอืมได้เนาะ ทำไเฮากกรหอบเมื่อนอนที่คืนก่อนฮักไปนอนเบิดคืนบังบัิมานอนเว้นกับไปนอนหลาะไปเลาอมาใส่ที่บ้านหลอนอนเว้นักเปเบิ้อัวเสถียรเว้นาลูก้ดดจะงีบเลยเบิดมือเบิดคืนบได้รับเลยด้องสั่งนอนไว้อ่าตอนแรกผัดอันนี้ก็ ขอคว่ำเหมือนนี้อ่าลูกั่นไม่ทางด้านทางดาน้ยไปทางไหนกับ่ไปานื้อเนื้อซันเนาะนี่ก็คือทางนา้ยางมอนบอกสันในสันไนวะเนี่ยออหอ้ยอซอนนี่อยากกินสิ่งดกินสิ่ชมใจแล้วบานนี้เนาะเฮอยถี่เลย อยากกินสีนกินเนื้อโอ้ยอย่ากินชีนว่ะเนี่ยอย่กินอิลีบาทนี่เอินพัวโวยวายแห้มันเอาสีขนาดนอนโซอยู่ได้ผันลงว่าอ่อนแหละคือสีแมนพี่น้องเลยแม่แก้วอะไรน้อยังพี่บุดขึ้นอดแจ้งบ่บ่ายยังในมือนะของลิ้น เอออะผมพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดีนะแม่พามันยิ้มทางลังเปื่อๆนะตอนนั้นคือโบเห็นว่ะจักโพว์มันใส่ผมมันนอนหนังยิ้มเปื่อๆอยอะในร่องในร่องเวดอยู่กับทีมงานอ่าปลูกกระสอยแม่เอาพักเสร็จทงเสร็จเทงแล้วมันเลยได้เบี้ยเออเก่ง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 ขอบใจขอบใจมีแต่คนเก่งเก่ง้ข้อบอกไว้สุดมากเลยว่าโนอนนี้ว่า ตมา,ากหยซอยกันมาหล่างบวงใจใเจ่าวนยวนขาตวแล้วสวยขาวสวยเน้าซอยผ่นก่อนพี่น้องเลยบ้าน,นนี้อา้าวพอกันคลิปหนาเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี